ทาง GB Wallet ของเรานะคะก็ได้ ร่วมมือกับทางวิลล่าเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้นในสังคมไร้เงินสดอย่างเต็มรูปแบบที่ปัจจุบันเนี่ยคนรุ่นใหม่เอ่ยหรือว่าชาวต่างชาติเอ่ยนิยมการชำระเงินผ่าน e-wallet มากยิ่งขึ้นนะคะก็แต่เดิมเนี่ยเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าวิลล่าเนี่ยเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่นำเข้าสินค้าดีๆมาให้คนไทยได้บริโภคกันอยู่เป็นประจำนะคะแล้วก็กลุ่ม target ลูกค้าของวิลล่าเนี่ยนอกจากชาวไทยแล้วก็ยังมีชาวต่างชาติ ซึ่งชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็จะมีroutine มี ชีวิตประจำวันในการสั่งสินค้าผ่านรูปแบบออนไลน์ ซึ่งวิลล่าก็มีแอปพลิเคชันอะไรอยู่แล้ว GB เนี่ยก็เหมือนเข้าไปเติมเต็มให้ ชาวต่างชาติหรือคนไทยเองเนี่ยสามารถชำระเงินในรูปแบบ e-wallet ได้ง่าย แล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไปรวมกับระบบ Membership ของวิลล่าเองเลย แล้วก็มี cashback มีโปรโมชั่นต่างๆ สิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะทำให้มันครบวงจรมากยิ่งขึ้นทำให้แอปวิลล่าเนี่ยเป็นแอปที่สามารถทำอะไรได้มากกว่าการแค่สั่งซื้อสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในอนาคตเราก็จะมีตัว Visa Prepaid Card ที่เป็นของวิลล่าเลย ก็คือสามารถที่จะพอเติมเงินเข้าไปช้อปปิ้งในแอปแล้ว อยากจะเอาบัตร Prepaid Card ไปจองโรงแรมไปจองอะไรเงี้ยก็ใช้ได้ต่อเลยค่ะ ไม่ต้องแบบย้ายเงินในกระเป๋าให้ปวดหัว แล้วก็เราก็มีสิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมายที่วิลล่าหยิบยื่นให้กับ Membership ของทางวิลล่า อันนี้ก็คือเป็นความร่วมมือที่ทางเนยแล้วก็ทางคุณเจี๊ยบเนี่ยตั้งใจเพื่อให้ผู้บริโภคมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอำนวยความสะดวกแล้วก็ได้สิทธิประโยชน์อย่างเต็มรูปแบบมากยิ่งขึ้นค่ะ
ทางเราเนี่ยค่ะก็คืออยากจะมีแอปออนไลน์สั่งซื้อให้กับสั่งส่งของถึงบ้านนะคะ แต่เราคิดว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมด มันมีpain point ของลูกค้าเนี่ยในหลาย ๆ ตัวนะคะ อย่างเช่น บัตรสมาชิกลูกค้าไม่ครบไม่สะดวกใช่ไหมคะ เราก็เอากลับมารวมในนี้ไว้ คือถ้าเลือกได้นะคะลูกค้าเนี่ยก็อยากจะทำอะไรให้มันรวดเร็วนะคะ แล้วการจ่ายโดยที่เป็น cashless payment เนี่ยเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ค่อนข้างจะดีมากอะค่ะหนึ่งมันช่วยหลายอย่างนะช่วยลดภาระการที่เราจะต้องเตรียมเงินไว้สำหรับให้ลูกค้าเป็นเงินทอนนะคะแต่เสร็จแล้วเนี่ยสำหรับลูกค้าก็ดีตรงที่ว่าไม่ต้องถือเงินทอนกลับบ้าน แต่นอกจากนั้นเนี่ยยังมีอีกอันหนึ่งเวลาเรารับเงินเนี่ยเราต้องส่งไปที่แบงก์นั่นก็จะเป็นเขาเรียกภาระของเราอย่างหนึ่งเพราะงั้นเนี่ยในการทำแบบนี้เนี่ยมันช่วยหลาย ๆ อย่างกัน แต่ในที่สุดเนี่ยเราก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยไม่ใช่ว่าโหลดแอปแล้วโหลดไปอย่างเดียว อยากให้มีอะไรที่พร้อมในตัวเองนะคะ
ต้องบอกเลยว่าตัวโควิดอะค่ะเข้ามามีบทบาทสำคัญมากในส่วนของการเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคทั่วโลกเลยนะคะไม่ใช่แค่ในประเทศไทยทำให้คนทั่วๆไปเนี่ยจากเดิมที่คุ้นชินกับการจับจ่ายใช้สอยด้วยเงินสดเนี่ยเปลี่ยนเป็นการใช้แบบไร้เงินสดสังคมไร้เงินสดเป็นรูปแบบมากขึ้นทำให้ตัวธุรกิจ e-money หรือว่าตัว E-wallet เนี่ยเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคนจะคุ้นชินในการที่แบบเรามีเงินอยู่แล้วในกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ไปสแกนจ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องยอมรับว่าไม่ว่าเราจะไปอย่างหลังจากโควิดอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศบ้าง คือหลาย ๆ ประเทศก็คือถึงขั้นว่าแบบไม่รับเงินสด ซึ่งก็กลายเป็นแบบใช้การ์ดวีซ่าได้ใช้ e-wallet ต่างๆ แบรนด์ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็เห็นเป็นแบบปกติในทุกๆวันจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
Wallet หรือ cashless payment เนี่ยเป็นหนึ่งในอนาคตของเทรนด์ที่น่าจะต้องเกิดขึ้น ขณะเดียวกันก็ไม่ต้องมีavoid germs ได้ด้วย ก็คือไม่ต้องมีการ touch point อะไรที่เพิ่มความเสี่ยงในการของโรคระบาดค่ะ เราตั้งใจให้มันเป็น super app ใช่ไหมคะ แล้วลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะแบบว่ายอมที่จะจ่ายเงินตรงนี้ได้ จะรู้สึกถึงเลยว่า speed เนี่ยมันเร็วมากๆนะคะ แล้วก็พอเราจ่ายด้วย cashless payment ตัวนี้มันก็จะทำให้เขาลูกค้าสามารถจะ keep transaction อยู่ในตัวเอง อยู่ในแอปของเขาได้เลย ซึ่งก็ทำให้สะดวกในการที่จะเช็คtransaction ต่างๆ ที่เกิดขึ้นที่หลังนะคะ ไม่ต้องไปเช็คที่ statement หรืออะไรนะคะ เราก็เลยมองหา partner ที่เป็น wallet นะคะ แล้วก็ได้เจอ GB Prime ค่ะ ที่จะมาเติมเต็มตรงนี้ GB Prime เนี่ยก็ realize ว่าเขาอะมี product feature ในตัวเองอีกมากมายนะคะ แล้วก็เข้ากับบริษัทเราได้อย่างดี เพราะงั้นเราคิดว่าเราคุยกันรู้เรื่องในฐานะเราก็เป็น small startup แล้วเราก็เป็นบริษัทเล็กๆบริษัทหนึ่ง เพราะงั้นเนี่ยมันเป็น perfect match อะค่ะ
เป็นครั้งแรกนะคะสำหรับธุรกิจซูเปอร์มาร์เก็ต retail อย่างเงี้ยค่ะเราทำให้วิลล่าเป็นเจ้าแรกเลย แล้วก็คิดว่าวิลล่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่แบบมีความพร้อมมากในด้านเทคโนโลยี ทันสมัยตลอดเวลา มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในองค์กรค่อนข้างแบบตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ผู้บริโภคได้ดีมากเลยค่ะ ตัวGB Wallet นะคะ เรามีให้บริการ White Label e-wallet นะคะ ซึ่งสามารถตอบโจทย์ได้ทุกรูปแบบ ก็คือเราครบครันเลยตั้งแต่ขั้นตอนการ eKYC นะคะ Top Up ถอนเงิน แล้วก็ตัว Visa Prepaid Card นะคะ ก็คือไม่ว่าจะหน่วยงานรัฐ หรือว่าภาคธุรกิจอะไรก็ตามใด ๆ ที่อยากจะมีบริการครบทุกรูปแบบ หรือแม้กระทั่ง Membership ต่างๆเนี่ยทาง GB Wallet ของเราเนี่ยก็พร้อมให้บริการเลย คือเรามีแบบทั้งสำเร็จรูปที่หยิบไปใช้งานได้เลย หรือว่า customize ได้ตามต้องการคือ modify ได้ตามภาคธุรกิจหรือว่าหน่วยงานในการใช้งานจริงอะค่ะ คือมันจะสามารถตอบโจทย์ได้เต็มรูปแบบจริง ๆ ค่ะ ก็อยากให้ถ้าหน่วยงานรัฐหรือว่าภาคธุรกิจอะไรที่มองหาอยู่นะคะ ในการทำ e-wallet ก็คือไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องแบบวุ่นวายอีกแล้ว ก็คือ GB Wallet ของเราเนี่ยสามารถเป็นคำตอบให้ได้หมดเลยค่ะ ซึ่ง GB Wallet เนี่ยก็จะเข้าไปเติมเต็มทำตัว structure โครงสร้างหลังบ้านให้ทั้งหมด ลดต้นทุน ลดค่าแรง ลดระยะเวลา แล้วก็อำนวยความสะดวกได้อย่างเต็มที่เพื่อให้ภาคธุรกิจหรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยสามารถมี e-wallet ที่ใช้สอยแล้วก็ปลอดภัยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ
เบื้องต้นเลยก็แค่โหลดแอป Villa Market นะคะในทั้ง iOS หรือว่า Android นะคะPlay Store แล้วก็สมัครสมาชิก Villa ทีนี้ก็KYC ซึ่งเป็นมาตรฐานทั่วไปของทางแบงก์ชาติอยู่แล้วที่ทุกคนจะต้องมีก็แค่นั้นนะคะ